กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวนหกช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวนสองช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ
วิธีรับมือปีชงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปีมะโรงธาตุไม้ของผู้ที่เกิดในปีฉลูค่ะ ผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะ คุณควรตั้งรับปีชงในปีนี้ด้วยความนะคะสงบนิ่งค่ะ อย่าใจร้อน จะทำสิ่งใดผู้ที่เกิดปีฉลูต้องรอจังหวะ รอให้ทุกอย่างนิ่งเสียก่อน รอให้ถึงเวลาก่อน เมื่อใดก็ตามที่คุณใจร้อนหรือเร่งรีบ โดยเฉพาะเร่งรีบหรือใจร้อนแก้ปัญหา เกี่ยวข้องกับการเงินเกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของผลประโยชน์ ส่วนใหญ่ค่ะ จะมีในเรื่องของการติดขัดและล่าช้า ดังนั้นนะคะ ผู้ที่เกิดปีฉลูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าใจร้อนและอย่ารีบร้อนค่ะ รวมถึงการลงทุนนะคะ ใครที่ไม่เคยลงทุนนะ ไม่แนะนำให้ลงทุน แต่ถ้าใครที่ลงทุนนะคะ อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือลงทุนนะคะ เพื่อผลประโยชน์ต่างๆ จงทำในสิ่งที่เราเคยทำ แต่ถ้าอะไรเราเพิ่งเริ่มต้น อย่าไปเริ่มในปี สองห้าหกเจ็ดมีโอกาสที่ปีนี้เนี่ยจะทำให้คุณนั้นนะคะ เสียผลประโยชน์มากกว่าได้ค่ะ และอยากให้ผู้ที่เกิดปีฉลูเตือนสติตัวเองค่ะ อย่าคิดมากนะคะ กับทุกสิ่งที่คนอื่นเนี่ยนำมาพูดให้คุณฟัง ไม่ว่าคำเหล่านั้นจะเป็นคำชมคำใส่ร้าย หรือนะคะคำตำหนิติเตียน เพราะในดวงชะตาปี สองห้าหกเจ็ด ของผู้ที่เกิดปีฉลู คุณจะมีคนอิจฉาค่ะ แต่บุญบารมีเก่าจะทำให้ผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นนะคะ ผ่านพ้นไปได้และใครคิดร้ายก็จะแพ้ภัยตัวเองค่ะการไหว้นะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะรับมือปีชงของผู้ที่เกิดปีฉลู แนะนำค่ะ ให้คุณนั้นนะคะ กลับไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบครัวนับถือ เช่นนะคะ ตอนเด็กๆที่บ้านเคยพาไปไหว้พระที่ไหนหรือไปทำบุญวัดอะไรบ่อยๆ ถ้าจำได้กลับไปทำบุญวัดนั้นค่ะ หรือนะคะ ใครที่มีพระประธานนะคะ ที่ตั้งอยู่ในหิ้งพระหรือห้องพระในบ้านเป็นองค์ไหนก็หาเวลาไปกราบสักการะนะคะ พระประธานองค์นั้นนะคะที่วัดที่ประดิษฐานได้เลย และผู้ที่เกิดปีฉลูถ้ามีโอกาสเดินทางไปไหว้พระต่างจังหวัด หรือทำบุญวัดที่ไม่เคยไปจะดีมากๆค่ะ การเดินทางไปทำบุญหรือเดินทางเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดปีฉลูในปีนี้มีเกณฑ์นะคะ ที่เดินทางไปทางทิศตะวันตกจะดีมากๆค่ะ และใครที่เกิดปีฉลูอยากจะป้องกันปีชง อาจจะแนะนำชุดแก้ปีชงปี สองห้าหกเจ็ด จะมีนะคะเหรียญแก้ชงการ์ดไทยสวยเอี๊ยะปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปีมะโรงธาตุไม้ และที่สำคัญมีฮูแก้ชงค่ะ ชุดแก้ชงนี้นะคะ อาจารย์เจนได้นำเข้าจากวัดดังในฮ่องกง และผ่านพิธีโดยซินแสเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถที่จะกดสั่งนะคะ ได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ไม่ว่าปีนี้จะเป็นปีอะไรก็ตาม หากคุณมีสติและไม่ประมาท อย่าคาดหวังมากเกินไป ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง คุณจะมีความสุข และผ่านปีชงไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้